โอ้ด่านโอ้
วันนี้พบกับผมเฮงอีกแล้วนะครับใน
โอ้
อี พี ที่หกนะครับ
ไม่ได้
นี่ นี่แล้วก็เราจะมาพับจรวดอีกแล้วนะครับ
กูต้องเล่นยังไงดีวะแม่ง
นี่ก็เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ด่านนี้กูยิงนี้
ขั้นแรกทำแบบนี้นะครับทำแบบนี้แบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอากูเลยเนี่ย เอากูค้าง มาเฮ้ยคุณแบงค์คุณแบงค์คุณแบงค์ฮิวผมดิ
แบบนี้นะ
คุณคุณแบงค์คุณแบงค์ฮิวผมคุณแบงค์
นี่แบบนี้
คุณแบงค์ฮิวผม
มันก็เป็นแบบนี้นะ พับแบบนี้
ไอ้เหี้ยเลยเอา
นี่ นี่นะ
ใครยิงกูแต่ใครยิงกู
นี่ พับให้มัน
อะไรอะไรตรงไหนผมผมดูแบบไม่เป็นอะตรงด่านนี้อยู่ตรงไหน
ผมพับให้มันจิ๋วจิ๋ว ผมพับให้มันจิ๋วจิ๋วนะครับ
เฮ้ยผมเจอใครไม่รู้ข้างหน้าเฮ้ยผมตายเฮ้ย
มันมีต่อต่อนะครับ
นี่ทำไม เขาทำอะไรกันวะผมไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
นี่นะครับ
อุ้ยทำไมโหดจังเลยอะผมผมหนึ่งคิวอยู่เลย
แบบนี้นะ นี่แล้วก็แบบนี้ แล้วก็ พับแบบนี้ ทำปีกน้อยๆ นี่ นี่ ทำปีกเท่านี้เลยนะครับ ชึบ <laughs> อ่าแป๊บนึงนะครับ ยังไม่จบนะครับทุกคน
โอ้ แย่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 
อะไร นี่นะ
ต่อเลย
น้องน้องสาวทุกอย่างของพวกเรา
ครับ ชึบ นี่ครับ
ผมเงียบแล้ว แต่แต่โดนน้องแต่โดนน้องว่า
<laughs>
เออผมว่าผมไม่พูดดีกว่า
นี่แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ นี่ ปะ
ไม่รู้
ทำไมหน้าตามันไม่เหมือนจรวดเลย
ผมผมผมเดินตามหาอยู่
<laughs> อันนี้แหละ
มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
มันไม่รู้อะไร มันมันกลัวมันกลัวเรา
ปะ
มัน
ไปกันเลยนี่นะ มันปังเลยนะครับทุกคน เออมันไม่แรงเลยอ่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย